สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายคลองขุดใหม่ครับคลองนี้จะอยู่แถวแถววัดเจดีย์หอยครับเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเลย ก็ระหว่างที่ขับรถมาก็จะมีน้าๆนักตกปลานั่งอยู่เต็มเป็นรายทางเลยครับก็แสดงว่ายังพอมีตัวตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วครับบ่ายโมงสี่สิบกว่าละ เกือบบ่ายสองละก็จะมีเวลานั่งกันประมาณสัก สองถึงสามชั่วโมงกว่าจะถึงห้าโมงเย็นครับเดี๋ยวขอเวลาจัดของแป๊บนึงฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จัดของเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วฮะ วันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะสามหกครับผม ตกเป็นไม้ตายสองตะขอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับ สายที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น N King Kong ครับ เป็น N Two Tone ตรา King Kong ครับ สายหน้าก็จะเป็น สองจุดศูนย์ ส่วนสายเมนจะใช้ สองจุดห้า ครับผม ตะขอก็จะเป็นจีนุเบอร์ ศูนย์จุดห้า ทั้งสองตัวเลย ส่วนเหยื่อก็จะเป็นสุมหัวครับ เพียวๆวันนี้ไม่มีขนมปังปั่น แต่ก็จะเฉียวเกี่ยวชิ้นขนมปังหน่อย อ่าครับ โอ้ ตัวแรกเป็นลูกปลานิล <laughs> เนี่ยเป็นลูกปลานิลครับไซส์ ประมาณสองนิ้ว เดี๋ยวเก็บเป็นประมาณไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ไซส์ดีหน่อยเนี่ย เออ นี่ครับ ตัวนี้โตขึ้นมาหน่อยครับ โอเคอยู่ไซส์นี้ ทอดได้อยู่ ถอนขึ้นมาครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนฮะ นี่ เป็นปลาตะเพียน ไซส์ประมาณสองนิ้ว หืม ถอนครับ เออปลาตะเพียนอีกแล้ว นี่ครับหนึ่งตัวปลาตะเพียน เอ้า <laughs> มัวแต่หาทุ่น มัวแต่หาทุ่นโอ้ตัวนี้เป็นปลานิลไซส์ดีตัวนี้ กำลังหาทุ่นอยู่ครับลากไปตอนไหนไม่รู้ ถอน ตัวโผล่เลยนี่ ปลาตะเพียน ถอน เออตะเพียนน้อยคอยรัก ถอนอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ปลานิล นี่ฮะปลานิลน้อยอีกหนึ่งตัว แดดลงข้างหน้าเราพอดีเลย ถอนอีกแล้ว ตัวนี้ไซส์สวยครับ ไซส์นี้ไซส์ดี นี่ ไซส์ดีเลย ถอนครับอืม <laughs> ตะเพียนน้อย <laughs> เออลูก ใหญ่หน่อยอ่ะตัวนี้ อุ้ยไซส์ดีเลย ถอนครับ ถอนครับ โอ้ยเราก็ได้ไซส์ดีเหมือนกันนี่ อ่าแต่เล็กกว่าตัวของพี่ นี่ฮะหนึ่งตัว ไซส์ดีอยู่ ถอน เออ เป็นฝูงเลยมั้งนี่ไซส์นี้ แต่ไซส์นี้ก็โอเคนะเนี่ยนี่ฮะหนึ่งตัว ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บ อะไรเนี่ย พันไปพันมาพันไปพันมา มา ตัวนี้เป็นตะเพียน เอ้ย นี่ครับเป็นปลาตะเพียนตัวนี้ ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหต้องกางร่มแบบนี้แล้วครับตอนนี้ ถอนจ้ะ อ่าปลานิล นี่ครับปลานิลหนึ่งตัว ปลานิลไซส์ปลาเค็มอ่ะ อื้อหืออันนี้โฉบไปเลยครับเป็นปลาตะเพียน ลงแล้วโฉบเลย ก็จะมองทุ่นยากๆหน่อยฮะเราต้องก้ม มองลอดร่มไป ถอนครับ อ๋อเป็นตะเพียนตัวนี้ นี่ฮะเป็นปลาตะเพียน อืมไหลลงไป ตัวนี้เป็นปลานิลครับ อึ๊บ อ่าตัวเล็กปลานิลน้อย หนึ่งโต ถอนอีกแล้วจ้า ตัวนี้ไซส์ดีครับ ปลานิลไซส์ดีๆเลย นี่ครับหนึ่งตัว ปลานิล อืมถอน เป็นปลาตะเพียนตัวนี้ นี่ครับเป็นปลาตะเพียนฮะ ฮะ หนึ่งตัว ปลานิล เอ้ย นี่ครับหนึ่งตัวปลานิล อ่า เออ ปลานิลอีกแล้ว ปลานิลน้อยครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแล้วครับ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วฮะ ถือว่าปลาเข้าดีครับปลามีเข้ามาอยู่แต่ว่าไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่จะเป็นลูกปลานิลลูกปลาตะเพียนซะมากกว่า โอเคครับเดี๋ยว ขอเวลาเก็บของแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับ ก็จะเป็นพวกลูกปลานิลลูกปลาตะเพียนแต่ปลานิลไซส์สวยๆก็มีมาหลายตัวเหมือนกัน สำหรับปลาที่เราได้วันนี้เราก็จะไม่เอากลับไปกินครับผมเพราะว่าเวลาเราไม่มีฮะเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปเราก็จะต้องไป จดรายชื่อของนานาที่ร่วมกิจกรรมแล้วทายเลขถูกครับสำหรับนานาท่านใดที่ทายผลกิจกรรมไว้ก็เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะฮะแต่กว่าคลิปนี้จะลงก็คิดว่ากิจกรรมน่าจะผ่านไปแล้วครับเราก็น่าจะได้รู้รายชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลไปแล้วครับผมนะฮะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ